儿，莫要猴急。
อ้าวอย่าใจร้อนสิ หมูไหนเนี่ย
<laughs> 让叔叔也帮你一帮。
ให้ข้าช่วยเจ้าดีหรือไม่ ดูไว้ไกลเหรอ เอ้ย แปลงร่างเป็น <laughs> ปีศาจหมู หมูป่ากับหมูบ้านนะ
嘿嘿，二位元老，
ท่านทั้งสองเดินทางมาไกล
里头正排筵席，
ข้างในจัดงานเลี้ยงกันอยู่
快请进来饮几杯薄酒吧。
รีบเข้าไปดื่มสุรากันเถิด <laughs> โดนแปลงให้เราดิ อะไรวะ ตัวยังใหญ่อะ อ้าว โดนล่อซื้อว่ะ
哟，
โอ้
二位贵客，
แขกผู้มีเกียรติทั้งสอง
怎来的这般迟？
ไฉนมาช้าเอาปานนี้ล่ะ
你们家夫人
ผู้หญิงของพวกท่าน
这次又没来吗？
คราวนี้ไม่ได้มาอีกแล้วเหรอ
夫人碍于身份，
ผู้หญิงของข้าไม่สะดวกลงมาโลกมนุษย์นะ
不便在下界露面，但她心里一直记挂着各位，
แต่นางคิดถึงพวกท่านทุกคนจึงสั่งให้ข้านำของเล็กๆน้อยๆนี้มามอบให้โดยเฉพาะ
特差小的送来这份薄礼。夫人说了，
เฮ้ ผู้หญิงบอกว่าหวังว่าเทพธิดาจะแข็งแรงเร็ววัน
盼仙姑早日康复，
และขอให้ได้พบกันบนสวรรค์
早日上天一世。
โดยเร็ว
夫人未来实是可惜，
ผู้หญิงไม่มาช่างน่าเสียดายยิ่งนะ
我们可是备了一出好戏要唱，
มิฉะนั้นนางคงได้เพลิดเพลินกับการสุดยอดการแสดงที่พวกเราตั้งใจเตรียมไว้ให้นางเป็นแน่
专一等着许九嘞。而今
แต่ตอนนี้
礼被偷了，
ของขวัญถูกขโมยไป
人被杀了，
คนที่ถูกฆ่าตายแล้ว
不如
มิสู้
拿你两个顶缸吧。
พวกเจ้ารับผิดชอบแทนซะล่ะ
我们不过是办事的下人，
พวกเราเป็นเพียงแค่บ่าวรับใช้
奶奶这是
ท่านล้อเล่นอะไรหรือเปล่า
扯什么笑话呀？
猪八戒，
ตือโป้ยกาย
我知你生得丑，怕见人，
ข้ารู้ว่าเจ้าหน้าตาอัปลักษณ์ไม่ชอบเจอผู้คน
但也不用要，
แต่ยายเจ้าจึงใช้หน้าหมูตัวอื่นมาหลอกข้าเช่นนี้
顶着另一张猪脸哄我母亲吧。
อ๋อแม่ของข้าเช่นนี้
哎，没眼色！
ไร้มารยาทจริงๆ
我老朱一心尚佛，
ข้าเป็นนักบวชที่เคร่งมากนะ
你母亲也不知哪一位，
เอาชื่อแม่เจ้ามาข้าจะเช็คในบัญชี
且得等着。
ถ้านางคู่ควรพอเหรอนะ
薄情的人，
ใจจืดใจดำยิ่งนัก
当年你在这岭上杀人放火，毁他清誉，
ตอนเจ้าเคยเห็นข้าผู้คนเผาทำลายเขาลูกนี้
如今
ทำลายชื่อเสียง
却都不记得了。
ตอนนี้กลับลืมสิ้นแล้วเหรอชื่อเสียงนั่นเหรอ
清誉，<laughs> 都做野妖精了，还有脸提什么
เป็นปีศาจสถุน จะห่วงชื่อเสียงไปทำไมกันน่ะ
清誉？
我说呢，
ก็ว่าอยู่
原来你就是那蜘蛛精的小辈。罢了罢了，
ที่แท้เจ้าเป็นลูกหลานของปีศาจแมงมุมตนนั้นนี่เอง <laughs> ช่างเถอะช่างเถอะ
叫我一声好叔叔，
เรียกเข้ามาท่านอาสิ แล้วข้าจะเห็นง่ายแก่หน้าแม่เจ้า
老朱给你几分面子，
จะยอมพบสหายที่ทำเสียงเพลงนั่นก็ได้
去那破洞里见见故人。
你乐意去也好，不乐意去也罢，
ถ้าเจ้าอยากไปก็ดี ไม่อยากไปก็ช่าง
可不由你了。
หาได้ขึ้นอยู่กับเจ้าไม่ พี่รอง โอ้ โอ้ พี่รองแมงมุมเนี่ย โอ้ย เอาก่อนเลย นี่ เอาล้ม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  แปลงร่างเป็น โอ้ยแรง ไม่ทันได้เผาแล้ว ระเบิดพดเลยไอ้เนี่ย ไอ้ยาพิษร้ายแรงมาก นี่แน่ ไป โอ้ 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 เรียบร้อยพี่รองเหรอ ไม่เท่าไหร่ อ้าวจะหนีก็หนีไม่ได้แล้วนะ แค่ยังหนีได้อยู่ เฮ้ย เอ้าตือไว้ไกล ปักกลางกระบาลเลย
晦气！
บ้าเอ้ย
你们这些昆虫，披了人皮穿了人衣，
แมงมุมหุ้มหนังและก็เสื้อผ้ามนุษย์อย่างพวกเจ้า
也只会这等阴损勾当。
คิดว่าแค่ใช้แค่แผลสกปรกอย่างนี้เหรอ
是是是，
ใช่ใช่ใช่
哪比得上你天蓬元帅光明正大？
จะเทียบกับขุนพลเทียงเผิงผู้องอาจผ่าเผยได้ยังไงล่ะ
那以的尸身，
ศพของเจ้าลิงนั่น
我估摸着还没凉透呢，
ข้าว่าคงยังไม่ทันเย็นด้วยซ้ำ
你这就又找了只仙猴子拜做师兄了。
แล้วเจ้าไปหาลิงตัวใหม่มาคารวะเป็นศิษย์พี่ใหญ่แล้วนะเลวไหลสิ้นดี
放你娘的屁！叫你母亲早早出来求饶，
ไปบอกแม่เจ้าให้รีบอ้อนวอนขอชีวิตซะ
说是我念你年少无知，
เห็นแกเจ้าเป็นเด็กไม่รู้ภาษีภาษาจะไว้ชีวิตน้อยๆของเจ้า
留你一条贱命。
实话与你说，
ข้าจะบอกเจ้าตามตรงก็ได้
东西就在盘丝洞里。
ของนั่นน่ะอยู่ในถ้ำสายใยนี่แหละ
若是怕了，
หากกลัวก็รีบหนีไปซะ
就赶紧逃吧。
你儿子便怕，
กลัวกับผีนะสิ
这破洞，今日我一次给他筑平，
วันนี้ ข้าจะถล่มถ้ำสิงเคลงให้ราบเป็นหน้ากลอง
看你们有我再去哪里藏！
ดูซิว่าพวกเจ้าจะซ่อนตัวที่ไหนได้อีก เอาไปไม่รอเลยเฮ้ยพี่ <laughs> ไปนู่นซะละ หนามพิษดรุณีเอาไว้ตีบวกอาวุธอีกแล้วสินะ